There will be 1 minute added time.
Another pass just keeps it ticking over. And that's a there's the shot! Games of this nature, who can make the difference?
Yeah, Casemiro. He gives them some real difficulty.
Can he finish? What a wonderful goal! Now it's Gabriel Jesus. Gabriel Jesus has a go! And it's Coutinho. Oh, what a mistake! Oh, he's decent hit! And it's in!
สวัสดีครับ ผม Lungtim และคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Gabriel Jesus กันนะครับผม ก็เป็นนักเตะจากแพ็ค Mid Season MVP นะทุกคน พร้อมวิธีการอัพนะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่วิธีการอัพมันก่อนเลยนะทุกคน ก็อัพ shooting นะครับผมไอที่เป็นรูปเป้านะทุกคน อัพไปที่ 8 นะครับผม แล้วก็ dribbling ครับผม การเลี้ยงบอลนะไอที่เป็นรูปกลวยนะทุกคน เราก็จะอัพไปที่ 4 นะครับผม Dexterity ครับผมที่เป็นรูปศรซิกแซกนะ อัพไปที่ 12 นะทุกคน Low body ครับผมที่เป็นรูปรองเท้านะ อัพไปที่ 5 นะครับผม อันสุดท้ายครับผม Air Resistance นะไอที่เป็นลูกศรชี้ขึ้น 2 ชั้นนะทุกคน อัพไปที่ 4 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ team play style เราไม่ต้องอัพนะครับผม ข้ามมาให้ถึง 90 เลยนะ และเมื่อเราเอามาจัดใส่ทีมนะทุกคนสำหรับ Gabriel Jesus นะผม overall สูงสุดก็จะอยู่ที่ 99 เลยนะทุกคน มาดูกันที่ข้อมูลนักเตะกันบ้างนะครับผม นักเตะก็จะสูง 175 เซนติเมตรนะทุกคนถนัดเท้าขวานะ ประเภทการ์ดก็จะเป็นไฮไลท์นะครับผม ก็คือเราต้องอัพค่าพลังนะทุกคน และตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะทุกคนนั่นก็คือ LWF แล้วก็ CF นะ Playing Style ก็จะเป็น Goal Poacher นะทุกคนหรือว่าหน้าเป้านะ ส่วน team play style ก็จะ 90 ทุก play style อันนี้ก็เป็นเอา Playing Style นะครับผม มาดูกันที่ค่าพลังกันนะครับผมสำหรับ Gabriel Jesus นะทุกคน Offensive Awareness การเล่นเกมรุก 93 เลยนะครับผม Ball Control 83 นะ Dribbling 84 Tight Possession นะครับผม 81 นะทุกคน การส่งบอลครับผมส่งบอลสั้น 69 ส่งบอลยาว 61 Finishing การจบสกอร์ 84 นะทุกคน ลูกโหม่ง Heading 76 Set Piece 68 ครับผมบอลโค้งนะความโค้งนะ 77 นะทุกคน อันนี้ก็เป็นค่าพลังของเกมรับนะ เราก็ข้ามไปนะครับผม มาดูกันที่ความเร็วนะ จะอยู่ที่ 83 นะทุกคน speed ต้น 92 นะครับผม kicking power การเตะแรง 78 ครับผม jumping การกระโดด 79 physical contact การเข้าปะทะนะทุกคน 68 ครับผม balance การทรงตัว 94 stamina ก็จะอยู่ที่ 84 นะครับผมความอึดนะ มาดูกันที่ player skill นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 10 skill ด้วยกันนะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับผม cut behind turn นะทุกคน heading นะ skill ลูกโหม่งนะทุกคน acrobatic finishing นะครับผม first time shot นะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ player skill ของ gabriel jesus นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในเกมของผมสำหรับเชซุสนะว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ สำหรับการรีวิว gabriel jesus นะทุกคนก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะทุกคน ในส่วนของการจบสกอร์นะผมก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับเชซุสนะทุกคน ถึงแม้การค่าพลังของการจบสกอร์อาจจะไม่ถึง 90 นะทุกคนแต่ก็ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับผมสำหรับผมแค่นี้ก็ ถือว่าดีแล้วนะ ขอแค่ยิงให้เข้าก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องยิงแบบเข้าทุกครั้งอะไรขนาดนั้นนะทุกคน จังหวะควรได้ก็ต้องได้นะครับผมขอแค่ประมาณนั้นก็ดีแล้วนะสำหรับเชซุสนะทุกคน ในส่วนของยิงไกลก็ผมยังไม่ได้ลองยิงสักเท่าไหร่นะทุกคนแต่ผมว่าน่าจะทำได้ดีอยู่นะค่าพลัง kicking power ก็ให้มาเยอะอยู่นะทุกคนการจบสกอร์ก็ถือว่าดีเลยครับผมผ่านเลยนะสำหรับผมนะ จบสกอร์ได้ประมาณนี้ก็กำลังดีเลยนะทุกคนไม่ได้เวอร์วังอลังการและก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับผมในส่วนของความเร็วครับผมการเลี้ยงบอลนะความเร็วนี่โอ้โหผมชอบเลยนะครับผมในเรื่องของ speed ต้นนะทุกคนที่ทำได้ดีมากๆเลยครับผมจังหวะ จับบอลจังหวะแรกแล้วไปเนี่ยโอ้โหทำได้อย่างดีเลยครับผม ดูในคลิปเราก็ได้นะครับผม ในส่วนของ speed ไปก็อาจจะไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่นะผมแต่ speed ต้นนี่โคตรดีเลยนะผมเร็วจะจัด จังหวะออกตัวนี่สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับ gabriel jesus นะทุกคนและในส่วนของการเลี้ยงบอลการครองบอลนะผมก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมการครองบอลนี้ผมบังบอลพลิกบอลอย่างนี้โอ้โหตัวเล็กๆอย่างนี้แต่ทำได้โคตรดีเลยนะอารมณ์ประมาณเล่นเมสซี่เลยทุกคนไปกับบอลนี่เร็วๆนะทุกคนถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ gabriel jesus นะเหมือนชีวิตจริงเลยนะทุกคนไปกับบอลดีนะทุกคนขยันนะ สำหรับผมนี่ชอบเลยนะนักเตะแบบนี้ส่วนตัวแล้วผมชอบกับวลาโฮวิดีนะทุกคนแบบนั้นไม่ใช่สไตล์ผมเลยนะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนแต่สำหรับผมนี่แบบนี้นะครับผมเร็วมีความเร็วครับผมของบอลดีนะไปกับบอลดีนะทุกคนจบสกอร์ได้นะแบบนี้นะผมสเปคเลย และในส่วนของการส่งบอลนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นส่งบอลสั้นหรือว่าส่งบอลยาวนะถึงแม้ว่าค่าพลังการส่งบอลจะให้มาน้อยนะทุกคนให้มาน้อยมากๆเลยแหละ แต่เมื่อเราไปเล่นจริงๆแล้วนะ ถือว่าทำได้ดีอยู่นะทุกคนการส่งบอลจังหวะสั้นๆอย่างนี้ one two อย่างนี้นะผมแทงให้เพื่อนอย่างนี้ก็ โอเคอยู่นะทุกคนไม่ได้ส่งแย่อะไรขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าค่าพลังการส่งบอลจะให้มาน้อยก็ตามนะทุกคนแต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนผมส่งก็แทบไม่พลาดเลยนะ แทงให้เพื่อนอย่างนี้ one two อย่างนี้ก็หลุดตลอดนะทุกคนถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็สุดยอดเลยนะ และในส่วนของ ลูกกลางอากาศนะครับผมลูกโหม่งนะการหาช่องนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะโดยเฉพาะการหาช่องนะทุกคน อันนี้ที่ผมชอบเลย หาช่องโคตรดีนะคนเวลาไม่มีบอลนะครับผม ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ จังหวะวิ่งหาช่องเนี่ยให้เพื่อนแทงเนี่ยโอ้โหหลุดอย่างบ่อยนะทุกคนในส่วนของลูกโหม่งก็พอใช้ได้ครับผมไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ก็ถือว่าอยู่ในระดับพอดีพอดีนะครับผม ก็ไม่ได้แย่นะทุกคน และในส่วนของเรื่องการเกมรับเราก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนมัน ก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะสำหรับกองหน้าทุกคนก็มีลงมาช่วยบ้างวิ่งไล่บอลบ้างนะทุกคนวิ่งลงมาช่วยไล่บอลบ้างก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ไม่ได้ เราไม่ต้องการเกมรับดีอะไรขนาดนั้นนะทุกคนในส่วนของความอึดนะทุกคนก็วิ่งได้ทั้งเกมอยู่แล้วนะ ให้มา80กว่าๆนี้ก็โอเคแล้วนะไม่ได้น้อยมากไปไม่ได้เยอะเกินไปนะทุกคนก็ ถือว่าโอเคนะครับผมพอใช้ได้นะ ในส่วนของความอึดก็โอเคแล้วนะครับผมเรามาสรุปกันเลยนะครับผม ข้อดีเลยนะทุกคนสำหรับ gabriel jesus นะทุกคนก็คือของวันนี้ผมมีความเร็วนะ speed ต้นนะครับผมจบสกอร์ได้นะทุกคนคล่องตัวนะครับผมเป็นนักเตะที่ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับผมสำหรับกองหน้านะในส่วนของที่ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมนั่นก็คือการเข้าปะทะนะทุกคนเวลาโดนชนเวลาโดนกระแทกอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ครองบอลดีอยู่นะ ไม่ได้แย่นะทุกคน การส่งบอลก็ นั่นแหละครับผมตามที่ผมบอกไปนะถึงแม้ให้ค่าพลังส่งบอลมาน้อยแต่ก็ พอใช้ได้อยู่นะทุกคน รวมๆแล้วก็ดีเลยครับผมสำหรับ gabriel jesus นะทุกคน ผมชอบเลยแหละก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ gabriel jesus นะครับผมถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
That looks like